ณะนี้ประเทศไทยกำลังก้าวเดินเข้าสู่วิกฤต อันเป็นความขัดแย้งทางการเมือง ซึ่งวันนี้ในฐานะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นอบจ.เทศบาลและอบต.ต่างมีความเห็นสอดคล้องต้องกันว่า วันนี้สถานการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน เกิดจากความล้มเหลวของการเมืองนักการเมืองระดับชาติ ซึ่งหาทางออกไม่ได้ ดังนั้นในฐานะที่เป็นหน่วยงานและองค์กรซึ่งมาจากการเลือกตั้งของประชาชนในระบอบประชาธิปไตย จึงมีความเห็น ว่าวันนี้ควรยุติปัญหาความขัดแย้งด้วยการเจรจาโดยการพูดคุย ในฐานะทั้งสามสมาคมไม่ว่าจะเป็นสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย สมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย อยากวิงวอนร้องขอ ต่อนักการเมืองระดับชาติ ซึ่งท่านกำลังสร้างปัญหาให้ชาติ ได้ยุติลดทิฐิหันหน้ามาคุยกัน มองประเทศไทยซึ่งเป็นบ้านของตัวเอง ว่าถึงเวลาที่ต้อง ยุติข้อขัดแย้งและไปสู่ความสงบ วันนี้ พวกเรา อยากให้นักการเมืองระดับชาติได้พิจารณาให้ถ่องแท้ว่าสิ่งที่ท่านต้องการต่อสู้กันในวันนี้ พวกเรา รับทราบพวกเราเข้าใจ ว่าสิ่งที่ท่านต่อสู้นั้นเป็นการต่อสู้ให้ได้มาซึ่งอำนาจไม่ได้ต่อสู้ให้ได้มาซึ่งความอยู่ดีกินดีของประชาชน และ พี่น้องท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลอบจ.ต่างมีความเห็นสอดคล้องต้องกันว่าวิธีการแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมืองนั้นต้องมีการกระจายอำนาจสู่ประชาชน เหตุและผลที่ดำรงอยู่ปัจจุบันเนื่องจากว่าอำนาจ รวมศูนย์ไว้ที่ส่วนกลาง ถ้าพูดให้ชัดเงินกำหนดอำนาจทางการเมืองอำนาจทางการเมืองครอบงำระบบราชการและระบบราชการก็สั่งการประชาชน ในระบอบประชาธิปไตยนั้น ชอบที่นักการเมืองระดับชาติจะสู้กันในเวทีของสภา วันนี้คงปฏิเสธเสียไม่ได้ว่าพรรคการเมืองใหญ่ทั้งสองพรรคเล่นนอกกติกาทั้งสองพรรคการเมือง เล่นนอกสภา การนำมวลชน และขับเคลื่อนมวลชน ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง ในระบอบของ พรรคการเมืองจึงวิงวอนมายังท่านว่าณวันนี้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ขอให้ท่านยุติความขัดแย้งโดยการเจรจาหากท่านไม่มีเวทีที่จะเจรจาพวกเราชาวท้องถิ่นพร้อมที่จะจัดเวทีให้กับท่านและอยากกราบเรียนว่าสิ่งที่เราทำณวันนี้เราทำด้วยสำนึกความเป็นไทยเราทำด้วยสำนึกว่าเราคือตัวแทนของประชาชนเราสำนึกว่าถ้าปล่อยเหตุการณ์นี้ต่อไปความยุ่งยากวิกฤตจะเกิดกับชาติบ้านเมืองไปโดยตลอดถึงเวลาที่เราต้องมาร่างกติกาของบ้านเมืองใหม่หรือยังครับ จับมือกันไหม
ขออนุญาตนะครับท่านนายกทั้งสามท่านที่อยู่
เอาไหม